สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎมีนแล้วก็พิจิกนะคะ ชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองเนาะ ก็channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ในหัวข้อ 2 คนรักเก่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นค่ะไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับนะคะในหัวข้อ ส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มาดูกันเลยนะ ขอนะคะไพ่1ใบนะคะ เป็น Main Energy นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ Main Energy ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในหัวข้อ 2 คนรักเก่าชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นอย่างไรค่ะ ขอ Main Energy 1 ใบนะคะ ขอ Main Energy 1 ใบค่ะ Main Energy นะคะ ได้เป็นไพ่10 เหรียญค่ะ ไพ่10 เหรียญนะคะใครบางคนณที่นี้นะคะ อาจจะกำลังนะคะ คิดถึงความสัมพันธ์ครั้งเก่านะคะ ที่เคยรู้จัก เคยรัก เคยมีความอบอุ่นให้แก่กันและกัน รู้สึกอยากได้กลับคืนมานะคะ รู้สึกว่าคิดถึงความเป็นครอบครัว ความรัก ความสนิทสนมกลมเกลียวนะคะ ความรู้สึกมั่นคงมาเต็มมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น Main Energy นะคะ ของคนรักเก่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเอง หรือคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่มีต่อคนรักเก่าเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะไพ่6ไม้เท้านะคะ 10 ดาบค่ะ 4 ดาบนะคะ Temperance ค่ะ ขอดูความรู้สึกของคนรักเก่านะคะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้นะ หนึ่งดาบค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ และอัศวินถือดาบนะคะ โอเค มาดูกันเนาะ แถวบนนะคะจะเป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะ และแถวล่างนะคะจะเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ โอเคมาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะความจริงก็มีทุกธาตุแหละนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ตัวคุณนะคะยังอยากนะ ไพ่ Temperance ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวคุณชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ยังอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับเขาทั้งที่ความสัมพันธ์นี้มันได้จบลงไปแล้ว คุณคิดถึงเขาค่ะ คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะไพ่สี่ดาบขึ้นมาแบบนี้นะคะ คิดถึงแต่ก็ต้องอยู่นิ่งๆแบบนี้ ได้แต่คิดถึงไม่กล้าทำอะไรนะคะ กลัวนะคะ กลัวว่าถ้าเราติดต่อไปแล้วอะค่ะ มันอาจจะทำให้นะคะ ตัวคุณเนี่ยผิดหวังซ้ำเดิมก็ได้นะคะ ไพ่10ดาบก็ขึ้นมาแบบนี้เนาะ ตัวคุณยังคงมองว่าตัวเขานะคะ ยังคงคิดถึงนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆ ความรักเก่าๆ ยังคง เหมือนกับเวลาในช่วงเวลาที่เราคิดถึงเขาอะเรารู้สึกว่าเรามีความสุข เรารู้สึกว่าเราหวนกลับไป ย้อนอดีตกลับไป คิดถึงทีไรก็มีความสุขทุกทีนะคะ แต่มันก็ได้แต่คิดถึงแล้วเนาะ นะคะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากว่า อยู่ตรงนี้อยู่นิ่งๆแบบนี้ได้แต่คิดถึงไม่กล้าทำอะไร กลัวว่าถ้าหากว่าเราติดต่อเขากลับไปนะคะ มันอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยกลับมาเจ็บเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ไม่กล้ากลัวมากๆนะคะ ได้แต่อยู่นิ่งๆเฉยๆแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นไพ่1ดาบ ไพ่4ไม้เท้า ไพ่อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ตัวเขาคิดว่าคุณเนี่ยน่าจะไปเริ่มต้นใหม่กับ มีชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่แล้วหรือเปล่าถามว่าตัวเขายังคิดถึงเราอยู่ไหมก็ยังมีความคิดถึงเราอยู่นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นั้นค่ะเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะก็คิดถึงแต่ก็ไม่ทำอะไรก็อยู่นิ่งๆแบบนี้นะคะ ในเมื่อตัดสินใจที่จะเดินออกมาแล้วตัดสินใจที่จะ ปล่อยกันและกันไปแล้วอะค่ะเนาะก็ต้องยอมรับนะคะ ไพ่สรุปของเขาได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ตัวเขามุ่งหน้าเดินหน้าต่อแล้วนะคะเหมือนกับว่าโอเคถ้าหากตัดความสัมพันธ์นี้ไปแล้วกลายเป็นแค่คนเคยรักกันนะคะ ก็เก็บความรู้สึกนั้นไว้เก็บความรักไว้ในใจแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ ก็อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะของ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกและคนรักเก่านะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะจะเป็นอย่างไร ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ แฮงแมนค่ะ Wheel of Fortune นะคะ สามดาบค่ะ และไพ่5เหรียญนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกและคนรักเก่าไม่รู้สึกว่าต่างคนต่างแยกย้ายนะคะไพ่แฮงแมนนะคะความสัมพันธ์นี้มันถูกระงับไว้ถูกหยุดไว้แล้วนะคะไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะรู้สึกคิดถึงเขามากมายยังไงก็ตามนะคะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะต่างคนต่างเดินหน้า นะคะ ไปกับชีวิตของตัวเองหันหลังกลับไม่ได้แล้วนะคะถึงแม้ว่าในใจจะรู้สึกว่าคิดถึงเขามากมายขนาดไหนโหยหาขนาดไหนนะคะไพ่สามดาบมันไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับคน รักเก่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกรวมถึงให้กับชาวธาตุน้ำ นั่นเองนะคะมาดูคำแนะนำเนาะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในหัวข้อ2คนรักเก่านั่นเองนะคะ สองดาบค่ะ The High Priestess นะคะ 10ไม้เท้าค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ก็ ใต้สำรับเป็นไพ่1เหรียญค่ะนะคะสำหรับนะคะชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกไพ่บอกว่าตัวคุณต้องยอมรับความจริงแหละเนาะแล้วก็อย่าดันทุลังนะคะที่จะฝืน นะคะลิขิตของ จักรวาลอีกต่อไปถ้าหากคุณยิ่งฝืนคุณก็จะยิ่งเหนื่อย นะคะ เก็บความรู้สึกเก็บความรักเก็บความคิดถึงของเขาไว้ในใจนะคะแล้วก็ มีชีวิตใหม่ เขาคงจะไปเริ่มต้น นะคะชีวิตใหม่ของเขาแล้วตัวเรานะคะเช่นกันก็สมควรที่จะเริ่มใหม่กับตัวเองแล้วเช่นกันนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่1เหรียญนะคะจงให้โอกาสตัวเองนะคะในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะอย่าจมปลักอยู่กับอดีตอีกต่อไปเลยนะคะยิ่งพยายามเราก็จะยิ่งเหนื่อยเราก็จะยิ่งท้อยิ่งเสียใจยิ่งเจ็บปวดอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ในเมื่อเขา ไปเริ่มต้นใหม่แล้วตัวเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่เช่นเดียวกันนะคะโอเคเนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรงด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ